ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะพาไปดูอีกหนึ่งควันหลงนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้เป็นวันสำคัญนั่นก็คือวันต่อต้านยาเสพติดนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะได้ปราศัยนะคะ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ย้ำความสำเร็จของการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ปราศัยเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2566 โดยกล่าวว่ายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญ ที่ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงทุกระดับ องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยในฐานะประเทศสมาชิก ได้แสดงเจตนารมณ์ร่วมกับประชาคมโลก ต่อต้านยาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง
รัฐบาลมีความมุ่งมั่นป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากประเทศไทย เน้นป้องกันไม่ให้ประชาชนเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทั้งการค้า การเสพ และไม่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการการค้ายาเสพติด การปราบปรามเครือข่ายการค้ายาเสพติดโดยบูรณาการทางด้านกฎหมาย กระทรวงยุติธรรมทั้งระบบดำเนินการในการต่อต้านการค้าต่างๆ รวมถึงการบำบัดรักษาฟื้นฟูสภาพทางสังคมโดยส่งเสริมให้ครอบครัวและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างครบวงจร สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งในและนอกภูมิภาคอาเซียน และก็เน้นย้ำค่ะว่าความสำเร็จของการแก้ไขปัญหายาเสพติดจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ท่านนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวอีกนะคะว่าในนามของรัฐบาลขอบคุณพี่น้องประชาชนตลอดจนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่ร่วมมือการดูแลสังคมอย่างเข้มแข็งเพื่อให้สังคมไทยปราศจากยาเสพติด